ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ ความเชื่อ คือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่เห็นนั้นมีจริง การขอบคุณพระเจ้า เป็นการแสดงออกถึงความเชื่อที่เรามี การขอบคุณพระเจ้า จะช่วยเปลี่ยนมุมมองจากสิ่งร้ายให้กลายเป็นดี การขอบคุณพระเจ้า จะเปลี่ยนความโศกเศร้าให้กลายเป็นความหวัง แม้ว่าในขณะนี้ สถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้ายังคงเหมือนเดิม แต่การขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้า จะทำให้เรามีความเชื่อ มีความหวัง มีความมั่นคงภายในจิตใจภายใต้พายุปัญหา และมีความมั่นใจว่า สิ่งที่ยังไม่เห็นนั้นมีจริง มาระโก สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบสี่ ได้กล่าวว่า เหตุฉะนั้น เราบอกท่านทั้งหลายว่า ขณะเมื่อท่านจะอธิษฐานพระเจ้าขอสิ่งใด จงเชื่อว่าจะได้รับ และท่านจะได้รับสิ่งนั้น ไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ จงเชื่อและขอบคุณพระเจ้า ไม่ว่าจะเผชิญกับสิ่งใด เมื่อเราขัดสน แต่พระเจ้าทรงมั่งคั่ง เมื่อเราจำกัด แต่พระเจ้าไม่มีขีดจำกัด พระเจ้าทรงสัพพัญญู ทรงรอบรู้ทุกสิ่ง ทรงมีอำนาจยิ่งใหญ่ ทรงสถิตอยู่ทุกหนแห่ง และทรงกระทำทุกสิ่งได้ ถ้าเราเชื่อ เราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เราเชื่อไหมว่าพระเจ้าสามารถเปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นดี พระเจ้าเป็นผู้จัดเตรียม พระเจ้าเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ พระเจ้าเป็นความหวังของเรา พระเยซูได้ตรัสว่า ให้เป็นไปตามความเชื่อของเจ้าเถิด หากเราเชื่อ จงขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้า พระเจ้าที่รัก ลูกขอบคุณพระสัญญาที่เป็นจริง ลูกขอบคุณการช่วยกู้จากปัญหาทั้งปวง ลูกขอบคุณการจัดเตรียมที่พร้อมรออยู่ ลูกขอบคุณการอัศจรรย์ที่เกินความเข้าใจ สิ่งที่ตาไม่เห็น หูไม่ได้ยิน และสิ่งที่ลูกคิดไม่ถึง คือสิ่งที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้แก่ลูกแล้ว ลูกจะเชื่อและไม่หวั่นไหว ลูกขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้า และคาดหวังว่าสิ่งที่ยังไม่เห็นนั้นจะเกิดขึ้น เพื่อลูกจะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ลูกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน และพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานสิ่งสารพัดที่พวกท่านขาดอยู่นั้น จากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ พระบิดาที่รัก พระสัญญาของพระองค์บอกว่า แต่บรรดาผู้ที่แสวงหาพระเจ้าไม่ขาดของดีใดๆ เวลานี้ลูกขอแสวงหาพระองค์ ลูกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้ และทุกสิ่งที่ลูกมีนั้นก็ล้วนเป็นของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงประทานสติปัญญาให้แก่ลูก ที่จะมีการวางแผนการเงินอย่างชาญฉลาด และมีความสมดุลในการใช้จ่าย ขอพระเจ้าช่วยให้ลูกเป็นผู้อารักขาที่สัตย์ซื่อ มีใจถวายให้กับพันธกิจของพระองค์อย่างเต็มกำลัง และช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนอย่างเต็มใจ ขอให้ลูกไม่กังวลเรื่องการเงิน แต่ให้ลูกแสวงหาแผ่นดินของพระองค์ก่อนสิ่งอื่นใด ลูกอธิษฐานด้วยใจขอบพระคุณในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หลายครั้งที่ความกลัวเกิดขึ้นภายในจิตใจ จากการที่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น หรือจากประสบการณ์เลวร้ายในอดีตที่ได้พบเจอ จนกลายเป็นความกลัวว่าเราไม่สำคัญ พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ประกอบการดี ซึ่งพระเจ้าได้ทรงดำริไว้ล่วงหน้าเพื่อให้เรากระทำ พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ที่ทรงสร้างลูกมาด้วยความรัก ทรงสร้างให้ลูกมีเอกลักษณ์ มีความพิเศษที่ไม่เหมือนใคร จะไม่มีสิ่งใดมาลดคุณค่าของลูก ให้ต่ำกว่าความจริงที่พระเจ้าใส่ไว้ในชีวิตของลูกได้ ลูกเชื่อว่าลูกถูกสร้างมาอย่างดีแล้ว ลูกจะมองดูตัวเองอย่างที่พระเจ้าอยากให้มอง ลูกจะชื่นชม ยกย่อง ยอมรับ ให้เกียรติ และเห็นคุณค่าของตัวเอง ลูกขอบคุณที่ลูกเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ และทรงสร้างลูกมาอย่างมีจุดประสงค์ที่ดีเลิศ ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา บัดนี้เป็นวาระเป็นเวลาใหม่ เป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ลูกขอพระองค์ประทานการเกิดผลอย่างทวีคูณ ขอทรงเทพระพรลงมาเหมือนดั่งห่าฝน เทกระหน่ำจนเต็มยุ้งฉาง ขอทรงโปรดเจิมให้พลิกฟื้นสู่ความมั่งคั่ง ขอโปรดระลึกถึงพระสัญญาและการทรงเรียก ขอทรงเสด็จมาเยี่ยมเยียนลูก บรรดาพืชผลเอ๋ยจงเกิดผลเถิด บรรดาสิ่งถือครองเอ๋ยจงเกิดผลเถิด บรรดายุ้งฉางเอ๋ยจงยัดสรรแน่นพูนเถิด บรรดาสุขภาพเอ๋ยจงแข็งแรงและสมบูรณ์เถิด บรรดาดวงใจเอ๋ยจงเข้มแข็งและเป็นสุขเถิด บรรดาจิตวิญญาณเอ๋ยจงสงบนิ่งและมีสันติสุขเถิด บรรดาความฝันเอ๋ยจงจำเริญขึ้นทุกวันเถิด ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดอวยพรลูกและครัวเรือนของลูกอย่างครบทุกด้านทุกมิติ ลูกพร้อมแล้วที่จะก้าวไปตามการทรงนำเพื่อก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ที่ทรงยกชูขึ้น ขอทรงสถิตกับลูกทุกหนทุกแห่งในหนทางข้างหน้า ลูกขออธิษฐานวิงวอนต่อพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน
พระเจ้าที่รัก ลูกรู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับลูกไม่ว่าจะดีหรือร้าย พระองค์จะทรงก่อให้เกิดผลดีแก่ลูกอย่างแน่นอน เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง คือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ เพราะลูกดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงขยายอาณาเขตในชีวิตของลูกให้กว้างขึ้นขอทรงเพิ่มพูนชีวิตของลูกให้เกิดผลเป็นร้อยเท่าในทุกๆด้าน เพื่อทุกสิ่งที่ลูกได้กระทำ พระองค์จะได้รับเกียรติได้รับการยกย่องสรรเสริญและเพื่อชีวิตของลูกจะเกิดผลเป็นพระพรต่อผู้คนได้อย่างมากมายอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์อาเมนพระเจ้าที่รัก ขอบคุณพระคำของพระเจ้าที่ย้ำเตือนเราเสมอว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า ลูกขออธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคน ที่จะมีความรู้และความเข้าใจถึงน้ำพระทัยที่ยอดเยี่ยมของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเขา ขอความโปรดปรานของพระเจ้าอยู่กับพี่น้องทุกคน ขอให้เขายอมมอบความใฝ่ฝัน และความปรารถนาทั้งสิ้นของเขาไว้กับพระองค์ โปรดประทานเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนสำหรับพี่น้องแต่ละคนด้วย ขอพระเจ้าเติมเขาให้เต็มล้น ด้วยความหวังที่มั่นคงและแน่นอน ขอพระเจ้าเป็นผู้นำหน้า และขอให้น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จในชีวิตของพี่น้องแต่ละคน อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมนดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ผู้เป็นที่รักขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราจะต้องขอบพระคุณพระเจ้าเพราะท่านอยู่เสมอ เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงเลือกท่านไว้ตั้งแต่เดิมถึงความรอด โดยพระวิญญาณทรงชำระท่านให้บริสุทธิ์ และโดยท่านได้เชื่อความจริง พระบิดาที่รัก ลูกขอบคุณที่พระองค์ทรงเลือกและเรียกให้ลูกเป็นบุตรที่รักของพระองค์ ขอทรงสอนให้ลูกจดจำสิ่งสารพัดที่ทรงประทานให้ ขอให้ลูกรับใช้อย่างสัตย์ซื่อในฐานะบุตรของพระองค์ ขอทรงเปิดตาใจ เปิดชีวิตของลูก เพื่อที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงานและเคลื่อนไหว ขอให้ชีวิตลูกเชื่อฟัง และทำตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อลูกจะได้รู้ถึงน้ำพระทัยของพระบิดา ขอทรงสอนให้ลูกใช้ของประทานที่มีรับใช้พระองค์ เสริมสร้างผู้อื่น เป็นพรต่อผู้อื่น ไม่ใช่เพื่อตัวของลูกเอง แต่เพื่อแผ่นดินของพระองค์จะมาตั้งอยู่ในผืนแผ่นดินนี้ เพื่อผู้คนมากมายจะได้ยินข่าวประเสริฐและได้รับความรอด ขอชีวิตของลูกจะเป็นอุปกรณ์ เป็นภาชนะที่ใช้การได้ เป็นชีวิตที่อยู่เพื่อรับใช้พระองค์อย่างแท้จริง ลูกขอบคุณพระบิดาในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ดีแล้วที่ข้าพระองค์ทุกข์ยาก เพื่อข้าพระองค์จะเรียนรู้ถึงกฎเกณฑ์ของพระองค์ เพราะว่าการทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆของเรา ซึ่งเรารับอยู่ประเดี๋ยวเดียวนั้น จะทำให้เรามีศักดิ์ศรีถาวรมากหาที่เปรียบมิได้ พระเจ้าพระบิดา ลูกขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี แม้กระทั่งความทุกข์ยากลำบากที่ลูกกำลังเผชิญอยู่นี้ ทำให้ลูกตระหนักว่า พระองค์คือที่พึ่งพิงที่ลูกไว้วางใจ ทำให้ลูกได้เรียนรู้ถึงกฎเกณฑ์ของพระองค์ ว่าความทุกข์ยากลำบากที่ลูกได้รับนั้น จะทำให้ลูกมีศักดิ์ศรีนิรันดร์อย่างหาที่เปรียบมิได้ ลูกขอบคุณพระคำของพระองค์ที่ทำให้ลูกมองเห็นชัยชนะ เหนือปัญหา เหนือความทุกข์ยาก และพระองค์จะทรงช่วยให้ทุกสิ่งที่ลูกเผชิญ เกิดเป็นผลอันดีในที่สุด ลูกขอบคุณสำหรับกำลังและเรี่ยวแรงที่ลูกได้รับในทุกๆวัน ลูกขอขอบพระคุณสำหรับทุกสิ่ง อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน พระเจ้าที่รัก ขอบคุณพระสัญญาความสัตย์ซื่อของพระองค์ การอวยพรที่มีมายังธุรกิจการงานของลูก ที่ทรงทำให้เกิดความมั่นคง รุ่งเรืองและมั่งคั่ง ลูกขอพึ่งพาพระองค์ ทุกสิ่งที่มีขอวางไว้ในมือของพระองค์ ขอการอวยพรไปยังผู้เกี่ยวข้อง ในธุรกิจ ลูกค้า ทีมงาน ผู้สนับสนุนทุกคน ให้เขาเหล่านั้นมีสุขภาพที่ดีเลิศ ขอทรงเสริมกำลังเราทุกคน ให้สามารถต่อสู้กับสิ่งล่อลวงได้ ไม่ว่าจะเป็นกับดักของความโลภ ในชื่อเสียงและเงินทอง ขอสันติสุขของพระเยซูคริสต์ปกคลุมชีวิต ขอปัญญาของพระองค์นำทิศทางในการทำธุรกิจ ขอบคุณพระพรทุกอย่างที่ทรงโปรดอวยพรแก่ลูกแล้ว อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง ลูกเชื่อว่าสิ่งดีจะเกิดขึ้นท่ามกลางสิ่งเลวร้าย ลูกเชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยกู้และประทานทางออกให้แก่ลูก ลูกจะยึดมั่นในความเชื่ออย่างไม่หวั่นไหว ลูกขอมั่นใจว่าสิ่งที่พระเจ้าตรัส สิ่งนั้นจะต้องเกิดขึ้น ลูกจึงขอพัก นิ่งสงบด้วยความไว้วางใจ เพราะสิ่งใดที่ลูกทูลขอด้วยความเชื่อลูกจะได้รับ ขอบคุณพระบิดาในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
บ่มีสิ่งใดจะมาแยกหมู่เฮาออกจากความฮักของพระเจ้าได้ พระเจ้าที่ฮัก ความฮักของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่และมั่นคง บ่มีอะหยังจะมาขวางกั้นความฮักของพระเจ้าที่มีต่อลูกได้ ลูกจะบอกกับตัวเก่ากู้วันว่า พระเจ้าฮักลูก ลูกเป็นที่ฮักของพระองค์ บ่ว่าลูกจะเจอกับสิ่งที่บ่ดี ก็ว่าภัยอันตรายที่เข้ามา ความฮักของพระองค์ที่มีต่อลูกก็จะบ่มีวันเปลี่ยนแปลง ย้อนจะอั้น ลูกจะบ่กลัว ลูกจะบ่สั่นคลอนต่อสิ่งใด ลูกเชื่อว่า ลูกเป็นที่ฮักของพระองค์ ลูกจะมีชีวิตซึ่งบ่ขาดอะหยังเลย เพราะลูกอยู่ในความฮักมั่นคงของพระองค์ และสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในชีวิตของลูก ลูกขอบคุณพระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ข้าพเจ้ากระทำทุกสิ่งได้ โดยพระคริสต์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า พระบิดาที่รัก พระองค์ทรงเป็นแหล่งกำลังในชีวิตของลูก และโดยกำลังของพระองค์นั้น ลูกจึงสามารถกระทำทุกสิ่งได้ เมื่อลูกอ่อนล้า พระองค์จะฉุดลูกให้ลุกขึ้น เมื่อลูกท้อแท้ พระองค์คือผู้ปลอบประโลมและเป็นผู้ยกชูจิตใจของลูกลูกขอบคุณที่ลูกสามารถมีชีวิตอยู่เหนือทุกสถานการณ์ที่ลูกกำลังเผชิญได้ โดยพระกำลังที่มาจากพระองค์ ลูกขอบคุณสำหรับเรี่ยวแรงใหม่ที่มาในทุกๆเช้าพร้อมกับเช้าวันใหม่ ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ข้าพเจ้านอนลงและหลับไป ข้าพเจ้ากลับตื่นขึ้นเพราะพระเจ้าทรงอุปถัมภ์ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่ทรงปกป้องลูกในยามค่ำคืน ในขณะที่ลูกนอนหลับ เมื่อลูกตื่นขึ้นมาก็ได้พบกับความรักมั่นคงของพระองค์ ซึ่งเป็นของใหม่ในทุกเวลาเช้า วันนี้ลูกขอมอบให้พระองค์เป็นผู้ครอบครองความคิด จิตใจและจิตวิญญาณ ให้ทุกสิ่งที่ผ่านชีวิตของลูกเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระบิดา ขอให้วันนี้ลูกจะสามารถเป็นพรต่อผู้คนได้อย่างมากมาย ทั้งคำพูด การกระทำ และทุกสิ่งที่ลูกได้สำแดงออกไป ขอให้ผู้คนได้สัมผัส และได้เห็นพระเยซูคริสต์ในชีวิตของลูก ลูกอธิษฐานมอบฝากวันนี้ไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน เหตุฉะนั้นเมื่อเราได้เป็นคนชอบธรรมเพราะความเชื่อแล้ว เราจึงมีสันติสุขในพระเจ้าทางพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา พระบิดาที่รัก ลูกเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ลูกเป็นผู้ชอบธรรมแล้วโดยทางพระเยซูคริสต์ ลูกทำทุกอย่างด้วยความเป็นเลิศ โดยพระเยซูคริสต์ที่อยู่ในลูก เมื่อลูกรู้ว่าลูกเป็นใคร ลูกจะสามารถดำเนินชีวิตอย่างผู้มีชัยชนะ ลูกมั่นใจและเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าการจัดเตรียมของพระองค์มีอย่างครบบริบูรณ์ในชีวิตของลูก ลูกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน และท่านทั้งหลายจะรู้จักสัจจะ และสัจจะจะทำให้ท่านทั้งหลายเป็นไท พระบิดาที่รัก พระองค์สร้างลูกมาอย่างมีจุดประสงค์ ทรงมีน้ำพระทัยที่ดีต่อชีวิตของลูก ขอทรงช่วยลูกที่จะดำเนินชีวิตประจำวัน ด้วยการตระหนักถึงความจริงของพระองค์อยู่เสมอ เพื่อไม่ให้ลูกหลง พลาดพลั้งในกับดักของมาร ลูกขอบคุณความหวัง สันติสุข และการจัดเตรียม และถ้อยคำแห่งความจริงที่ครอบครองชีวิตของลูกไว้ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน พระคัมภีร์กล่าวว่า ไม่มีสิ่งใดพรากเราจากความรักของพระเจ้าได้ พระบิดาที่รัก ลูกขอบคุณความรักของพระองค์ ซึ่งเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่และมั่นคง ไม่มีสิ่งใดขวางกั้นความรักของพระองค์ที่มีต่อลูกได้ ลูกจะบอกตัวเองทุกวัน ว่าพระเจ้ารักลูก ลูกเป็นที่รักของพระองค์ ลูกเป็นแก้วตาดวงใจของพระองค์ ชีวิตของลูกอยู่ในความรักที่ครบบริบูรณ์แล้ว ลูกจะไม่กลัวหรือหวั่นไหวต่อสิ่งใด ลูกจะไม่อนุญาตให้คำโกหกของมารมีอำนาจเหนือความคิดจิตใจของลูก ลูกขอบคุณพระเจ้า ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน พระบิดาที่รัก ลูกขอบคุณสำหรับแผนการอันดียอดเยี่ยมสำหรับชีวิตของลูก ลูกขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวลูก และนำลูกไปในทางแห่งความชอบธรรม ลูกขอพระองค์ทรงสำแดงให้ลูกได้รู้จัก และเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระบิดา เพื่อลูกจะได้ประพฤติอย่างสมควร และทำตนให้เป็นที่ชอบพระทัยต่อพระบิดา เพื่อลูกจะไม่พลาดสิ่งดีใดๆ และเกิดผลในการดีทุกอย่าง และจำเริญขึ้นในความรู้ถึงพระบิดา ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมนจงดูนกในอากาศ มันไม่ได้หว่าน ไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้สะสมไว้ในยุ้งฉาง แต่พระบิดาของท่านทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงเลี้ยงนกไว้ ท่านทั้งหลายมิประเสริฐกว่านกหรือ พระเจ้าที่รัก ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระสัญญาแห่งการเลี้ยงดู ลูกจะไม่กระวนกระวายหรือกังวลใจต่ออะไรอีก แต่ลูกจะขอเชื่อและมั่นใจในพระสัญญาของพระองค์ พระเจ้าทรงทราบความต้องการของลูก และจะทรงประทานสิ่งที่ดีที่สุดในเวลาที่เหมาะสม แต่ท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ ลูกอธิษฐานขอบคุณพระบิดาในนามพระเยซูคริสต์ อาเมนพระเจ้าที่รัก ลูกไม่อาจเข้าใจทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้ได้ แต่ลูกรู้ว่าพระสัญญาของพระองค์นั้นมั่นคง ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบเจ็ดกล่าวว่า เรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้น เราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้ อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลย ไม่ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้น พระเจ้าสถิตและอยู่เคียงข้างลูกเสมอ และจะไม่มีสิ่งใดหรืออะไรมาทำร้ายลูกได้ ลูกจะบอกตัวเองว่าพระเจ้ารักลูก พระองค์อยู่ฝ่ายลูก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก็เพื่อทำให้ลูกเติบโตขึ้น ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ลูกจะขอไว้วางใจพระองค์ ทุกเวลาและทุกสถานการณ์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน เราอาจมีบางเหตุการณ์ มีบางช่วงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่หนักหน่วง ที่ทำให้ความเชื่อของเราสั่นคลอน เราอาจไม่มั่นใจกับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้า จนเกิดเป็นความกลัว ความสงสัย และมีความคิดในแง่ลบ ว่าเราจะข้ามผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ไปได้อย่างไร ในยามวิกฤตเช่นนี้ เป็นเวลาที่เราต้องคุกเข่าลง อธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าด้วยหัวใจ ด้วยความเชื่อว่าพระเจ้าสถิตกับเรา อยู่เคียงข้างเรา เชื่อว่าพระเจ้าจะนำเราผ่านพ้นสิ่งเลวร้ายนี้ไปได้ และมีความเชื่อว่าพระเจ้าได้จัดเตรียมสิ่งดีไว้ให้แก่เราแล้ว มัทธิว สิบเจ็ด ยี่สิบ ได้บอกว่า ถ้าท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่ง ท่านจะสั่งภูเขานี้ว่า จงเลื่อนจากที่นี่ไปที่โน่น มันก็จะเลื่อน สิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งท่านทำไม่ได้จะไม่มีเลย พระเจ้าพระบิดา ผู้ที่ลูกเชื่อและไว้วางใจ พระองค์ทรงล่วงรู้ทุกสิ่งบนโลกใบนี้ แม้กระทั่งสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เวลานี้ลูกทุกข์ใจอย่างหนัก วิกฤตที่ลูกเผชิญนั้นหนักหนายิ่งนัก ลูกหมดสิ้นทุกสิ่ง ไม่เหลืออะไรเลย ลูกขอมอบชีวิต หัวใจที่แตกสลาย วางไว้ที่แทบพระบาทของพระองค์ ขอพระเจ้าช่วยกู้ หรือฟื้นลูกขึ้นมาใหม่ ให้ลูกได้อยู่ในหนทางที่ถูกต้อง ขอพระเจ้าประทานกำลังใหม่ ที่จะสวมทับร่างกายที่อ่อนล้าอ่อนแรง ขอพระเจ้าปกป้องลูกไว้ด้วยความจริงของพระองค์ ให้ลูกมีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคง และยึดมั่นความจริงของพระองค์ไว้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในลูก ช่วยให้ลูกมีความชื่นชมยินดี และมีสันติสุขท่ามกลางปัญหาเหล่านี้ได้ ลูกขอเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าผู้ที่รักและหวงแหนชีวิตของลูก และมีแผนการที่ดีสำหรับลูกเสมอ ลูกเชื่อและมั่นใจว่า ลูกจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ ด้วยการช่วยกู้ และการอวยพรของพระเจ้าจะมาถึงลูกในไม่ช้า ลูกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านกำลังประสบปัญหาและต้องการทางออก โทรหาเราได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง